สบายดี สวัสดีครับ พี่น้องท่านที่ให้เกียรติรับชมนะครับ ตอนนี้ก็คือกำลังจะเดินทางไปยังสถานีรถไฟนั่นเองพี่น้อง เพราะว่าจะขึ้นไป Udomxay นะครับ ในรอบ1 ปีนะครับบ่ได้มาโดนเติบนะครับทุกคน เดี๋ยวจะพาบ่าวเอไปกันเลยครับ กำลังเช็คอินที่โรงแรมแล้วก็ออกไปนะครับ ข้ามจากอุดรมาที่ Vientiane ก็ 2 ทุ่มกว่านะครับ แล้วก็มาพักที่โรงแรมนี้นะครับทุกคน ตื่นเช้ามาก็อาบน้ำอาบผ้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็คือเตรียมตัวจะออกเดินทางนะครับทุกคน เพราะว่าจะเรียกพี่แท็กซี่มารับที่โรงแรม แล้วก็ไปส่งที่สถานีรถไฟนั่นเองครับทุกคน ต้องเตรียมเสื้อผ้าอะไรทำไมให้ครบนะครับ เดี๋ยวกลัวจะลืมนะครับ เพราะเป็นคนขี้ลืมอยู่แล้วนะครับทุกคน ทุกครั้งที่เราเดินทางก็จะมีทั้งสนุกแล้วก็มีทั้งเหนื่อยด้วยนะครับทุกคน แต่ยังไงก็เป็นความชอบของเราอยู่แล้วนะครับ แม้จะเหนื่อยเราก็ไม่หวั่นไหว ไปได้ทุกที่นะครับ เพราะว่าชอบการเที่ยวชอบการไปนู่นนี่นั่น เปลี่ยนบรรยากาศ ไม่ชอบแบบเรื่องเดิมๆ ซ้ำๆซากๆ มันแบบขาดรสชาติชีวิต แล้วก็มันเป็นความเบื่อหน่ายอะ ถ้าเราแบบเปิดหูเปิดตาไปตรงนั้นไปตรงนี้ มันก็แบบสร้างให้เราแบบมีจิตใจที่แบบเบิกบาน แล้วก็คิดอะไรดีๆออกนะครับ และมันก็เป็นกำไรของชีวิตเรานั่นเองพี่น้อง ให้เราเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างบนโลกนี้ที่เรายังไม่รู้อีกเยอะนะครับ อะไรที่ผิดพลาดก็เป็นบทเรียนนะครับ เหมือนสุภาษิตที่ว่า ผิดเป็นครู รู้เป็นวิชานั่นเองครับทุกคน ไม่มีใครหรอกที่จะแบบรู้รอบด้าน แล้วก็เก่งทุกอย่าง ไม่มีหรอกครับทุกคน ขนาดตัวสี่ตีนยังผลาด นักปราชญ์ยังหลงลืมนะครับทุกคน คนเราก็เก่งด้านใดด้านหนึ่งเท่านั้นนะครับ ไม่มีใครที่แบบรู้รอบด้านทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราผิดพลาดเราต้องยอมรับ แล้วก็เปลี่ยนแปลง ทำให้มันดีกว่าเดิม แค่นั้นก็พอนะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้จะกลับบ้านแล้วนะครับทุกคน พาบ่าวเอกลับบ้านแล้ว นอนใน Vientiane เนาะ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านสมพรนะครับ เอาล่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือบ๊อบมาฮอดสถานีรถไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รอบ 1 ปีนะครับ แล้วก็จะพาบ่าวเอขึ้นไปยังบ้าน จะขึ้นไป Udomxay นั่นเองครับทุกคน
สถานียักษ์ลักก็จะมี จากนครหลวงไปวังเวียงแล้วก็หลวงพระบาง Udomxay นะครับ แล้วก็บอเตนครับ บรรยากาศ ดีขนาดฝนตก
บ๊อบกับบ่าวเอมาก่อนเวลา1 ชั่วโมงนะครับทุกคนมาตอนเช้าอากาศเย็นสบาย แล้วก็คนยังมาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ มาเพื่อกลัวจะตกรถนะครับไม่ว่าจะขึ้นเครื่องอะไรก็แล้วแต่ต้องเผื่อเวลาไว้ก่อน
วิกไลฟ์เลย
มาเด้อพี่น้องทุกคนกินข้าวน้ำกันนะครับตนาซาหนึ่ง ไส้กรอกไส้อั่ว กินข้าวแล้วพาบ่าวเอกลับบ้านครับ
มาครับกินข้าวไปน้ำกันเด้อ
ชีวิตบ่มีจุดหมาย <laughs> ปลายทางคือ Udomxay กินข้าวพี่น้อง กินง่ายอยู่ง่าย
ปะ
ครับครับ อ้าวสวัสดีบ่าวเอตอนนี้ก็คือ
ครับ
เรากำลังจะ
รอเอาตัวกัน
รอตัวเนาะ
แมน
ครับ
ตอนนี้เขาก็กินข้าวกินน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเขาก็สิไปถ่ายญี่ปุ่นตอนนี้รู้สึกว่าฝนย้อยนะครับเขาออกมากินอยู่นี่เพื่อที่จะเขาจะมีพื้นที่ว่างอยู่ข้างในมันจะมีแต่พื้นที่นั่ง
ครับ
พื้นที่ว่างกินก็จะบ่มี เติมพลังกันเดินทางเขากองทัพต้องเดินด้วยท้องท้องอิ่มก็สบายใจ
ครับ อ้ายนะ
โอ้โหตอนนี้ผู้โดยสารมาเยอะมากนะครับพี่น้อง เพราะว่าทุกคนก็เตรียมตัวมา7 โมงกว่าๆแล้วใกล้จะถึง8 โมงนั่นเองพี่น้อง ถ้ามาไม่ทันตกรถแน่นอนนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปด้านในนะครับเพราะว่าผู้โดยสารเริ่มทยอยเข้าไปด้านในกันนะครับ เดี๋ยวถึงเวลาก็จะออกเดินทางนั่นเองครับ อันนี้ก็คือตัวรถไฟนั่นเองพี่น้องเอาเข้าไปแจ้งพนักงานด้านในเลยนะครับผู้คนกำลังทยอยมาเยอะมากนะครับโดยเฉพาะก็คือ ทัวร์จากพี่น้องฝั่งไทยนั่นเองพี่น้องหมวกสีฟ้าเนี่ยจะมาเป็นกลุ่มทัวร์นะครับ ตอนนี้ก็คือ ยืนเรียงแถวกันจะเข้าด้านในนะครับเพราะว่าตำรวจเขายืนรอตรวจข้างหน้านี่ครับเดินทางโดยรถไฟว่องไวทันใจ ปลอดภัยแน่นอนนะครับถ้าขี่รถเมล์ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับอันตรายมากนะครับดินสไลด์แล้วก็ใช้เวลานาน
ก่อนที่เราจะเข้าไปด้านในต้องเอากระเป๋าสแกนก่อนนะครับไม่ต่างอะไรกับเราขึ้นเครื่องบินนั่นเองพี่น้อง ก็ แบบเดียวกันเป๊ะๆเลยครับ เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารนั่นเองครับ ผู้คนก็นั่งรอเยอะมากนะครับ ถ้าถึงเวลาเขาประกาศเราก็จะยืนเรียงแถวแล้วก็ออกไปด้านนอกนะครับทุกคน ตอนนี้ยังรอนะครับยังไม่ถึงเวลาครับผม นึกถึงตอนที่แบบไป ที่สนามบินดอนเมืองนะครับ <laughs> เหมือนเรากำลังจะขึ้นเครื่องแต่อันนี้ไม่ใช่ <laughs> กำลังรอขึ้นรถไฟนั่นเองพี่น้อง ถ้ามีเงินก็จะขึ้นเครื่องที่ Vientiane แล้วก็ไปลง Udomxay มันจะง่ายกว่านะครับใช้เวลาแค่45นาทีเองนะครับ ไปเบิ่งบรรยากาศด้านในกันครับทุกคน รอบแรกก็คือรถไฟความเร็วสูงนะครับถ้ารอบ ที่2ก็คือเป็นรถธรรมดานั่นเองพี่น้องมันจะใช้เวลานานมากอะครับไปถึง Udomxay ก็ 5:30อะครับ มันต้องแวะ ทุกๆสถานีอะ สถานีย่อยสถานีใหญ่มันก็แวะทุกๆสถานีถ้าเป็นรถไฟความเร็วมันจะแวะแค่สถานีใหญ่ๆเท่านั้นนะครับ วันวันหนึ่งผู้โดยสารมาใช้บริการน่าจะเป็นพันๆคนนะครับ พนักงานรถไฟประกาศออกมาแล้วนะครับ ให้ทุกคนยืนเรียงแถวแล้วก็พนักงานจะตรวจตัวนั่นเองพี่น้องหรือว่าเช็คตัว ใกล้เวลาที่รถจะออกทุกคนก็มายืนต่อแถวกันนะครับเพื่อให้พนักงานจะตรวจตัวนั่นเองพี่น้อง ไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหนก็แล้วแต่ การเรียงแถวไม่แซงคิวกันมันก็เป็นมารยาททางสังคมนะครับ ถ้าเราทำพฤติกรรมไม่ดี มันก็ส่งผลต่อเรานะครับ แล้วคนอื่นก็จะมองว่าเราเป็นคนไม่ดีคนไม่มีการศึกษานั่นเองพี่น้อง มารยาททางสังคม ต้องมาก่อนนะครับ ไม่ว่าคุณจะเรียนจบสูงแค่ไหนมามีอำนาจแค่ไหนก็แล้วแต่ก็ต้องเคารพสิทธิคนอื่นเหมือนกันนะครับ ไปทุกคนเข้าไปดูด้านในกันครับเป็นไงบ้าง ไม่ได้ขี่เป็นปีแล้วนะครับตอนนี้เป็นครั้งแรกของปีนะครับที่ได้ขี่รถไฟนะครับทุกคน เดี๋ยวกระเป๋าจะวางไว้ด้านบนนะครับระมัดระวังด้วยไม่งั้นก็ตกหล่นใส่หัวคนอื่นก็เป็นเหตุนะครับ รถกำลังวิ่งออกจากสถานีนครหลวงเวียงจันทน์มุ่งหน้าไปสู่ Udomxay นั่นเองพี่น้อง นั่นรถสีเขียวก็คือรถรอบที่2นะครับทุกคน แต่เราโชคดีขี่รถความเร็วมันจะถึงเร็วก่อนนะครับ มองผ่านกระจกก็เห็นวิวทุ่งนาเขียวขจีสวยงามมากนะครับ ในขณะที่เรานั่งบนรถไฟนะครับเหมือนกับว่ามันไปไม่เร็วเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเราอยู่ด้านนอกเราจะเห็นมันวิ่งเร็วมากนะครับทุกคน มันคล้ายๆกับเรานั่งเครื่องบินประมาณนั้นนะครับ นี่ก็มีที่วาง คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็วางอาหารที่เบาบางนะครับเขาห้ามวางของหนักนะครับทุกคน เพราะกลัวมันจะพังครับ ด้านในก็จะมีการบริการเครื่องดื่มอาหารแล้วก็ขนมนะครับ แต่ราคามันจะสูงนะครับ กว่าราคาปกติตามท้องตลาดนะครับทุกคน พี่น้องทุกคนครับ เคยเป็นกันมาไหมครับ แบบว่าเวลาขึ้นรถไม่ว่ารถอะไรก็แล้วแต่อะ เวลาเราขึ้นนั่งปุ๊บแล้วก็แบบรู้สึกแบบว่าง่วงนอนอะ ไม่รู้เป็นอะไรอะ แต่ที่แบบไม่นอนแต่ที่แรกก็เพราะว่าถ่ายคลิปให้พี่น้องทุกท่านได้รับชมนั่นเองครับ ไม่งั้นบ๊อบนอนไปแล้วนะครับ ดีที่รถมีแอร์แล้วก็เก้าอี้นิ่มด้วย ขนาดเรานั่งรถไฟสบาย แต่ยังรู้สึกเหนื่อยนะครับ ถ้าว่านั่งรถเมล์จากเวียงจันทน์ไปถึงอุดมชัยโอ้โห ยิ่งเหนื่อยมากนะครับ แล้วก็ใช้เวลา2 วันกว่าจะถึงอุดมชัยอะ เพราะว่ามันขึ้นเขามันใช้เวลานานมากนะครับ แต่นี่รถไฟแค่3 ชั่วโมงครึ่งเองก็ถึงนะครับ ตอนนี้มาถึงวังเวียงนะครับทุกคน มองดูกระจกด้านนอกโอ้โหสวยงามมากอะอยากเที่ยวสักครั้งหนึ่งในชีวิต แต่ว่าบ๊อบไม่มีเวลาจะไปเที่ยววังเวียงอะ ก็แค่ขี่รถผ่านมาผ่านไป แค่มองผ่านหน้ากระจกเท่านั้นนะครับ ที่ไทยอะเที่ยวหลายจังหวัด แต่ว่าที่ลาวไปยังไม่ กี่จังหวัดเลยอะครับ อยากไปเที่ยว เมืองที่ขึ้นชื่อในลาวอะอย่างเช่นวังเวียง หลวงพระบาง แล้วก็ ไซสมบูรณ์ เชียงขวาง แล้วก็หัวพันนะครับ พงศาลีหลวงน้ำทาเนี่ยยังไม่เคยไปเลยนะครับทุกคน ตอนนี้มาถึงสถานีหลวงพระบางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สถานีต่อไปก็คือ Udomxay นั่นเองครับพี่น้องยังอีกสถานีเดียวก็จะถึง Udomxay แล้วครับ โอ้โห ผู้โดยสารลงที่นี่ก็เยอะมาก คนขึ้นที่นี่ก็เยอะมากนะครับ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีน ชาวไทย ชาวลาวนะครับ แล้วก็ ฝรั่งอะประมาณนี้ครับ เมืองหลวงพระบางแต่ก่อนเป็นเมืองที่ เงียบสงบ แต่ตอนนี้กำลังมีนักท่องเที่ยว หลั่งไหลมาจากทุกสารทิศนะครับ สายน้ำที่พี่น้องทุกคนเห็นก็คือน้ำคานนั่นเองครับ ไม่ใช่น้ำโขง เพราะว่าน้ำคานมันก็ปองใส่น้ำโขงเหมือนกันนะครับ โอ้โห วิวบรรยากาศด้านนอกสวยงามมากนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือน้ำอูนั่นเองพี่น้อง และน้ำอูสายนี้จะไหลผ่านเมืองงอยนะครับ พี่น้องเป็นเมืองหนึ่งที่ขึ้นชื่อด้านการท่องเที่ยวนะครับบ๊อบก็อยากไปเที่ยวสักครั้งหนึ่งในชีวิตแต่ไม่มีเวลาไปนะครับ เห็นแต่เขารีวิว แต่ตัวเองไม่เคยไปอ่ะ ตอนนี้พวกเรามาถึง Udomxay แล้วนะครับ พี่น้องแต่ยังไม่ถึงสถานีรถไฟนะครับ เพราะว่าพนักงานประกาศออกมาแล้วว่า ให้ทุกท่านเตรียมสัมภาระของใครของมัน นะครับ อย่าลืมนะครับ แล้วก็คนที่ยังไม่ลงที่นี่จะไปลงที่นาเตยแล้วก็บอเตนก็นั่งที่เดิมนะครับ อย่าออกไปไหน เพราะว่ามันจะ วุ่นวายให้แก่ผู้โดยสารคนอื่นๆนะครับ โอ้โห คนลงที่นี้ก็เยอะมากนะครับ ดูดิ คนที่จะไปลงนาเตยแล้วก็บ่อเต็นก็มีน้อยคนนะครับ ที่ Udomxay คนจะเยอะมาก
ພວກເຮົາໃກ້ຈະເຖິງສະຖານີເມືອງໄຊ. ສຳລັບຜູ້ໂດຍສານທີ່ຈະລົງລົດ, ກະລຸນາມາຢືນລໍຖ້າຢູ່ປະຕູທາງອອກທີ່ຢູ່
มาถึงสถานี Udomxay เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง เป็นเวลา 10 โมง 53 นาทีนั่นเองครับ โอ้โห บนรถคนก็วุ่นวายเยอะมากนะครับ ไม่รู้ใครจะออกใครจะเข้านะครับทุกคน เพราะว่าผู้โดยสารเยอะมาก
ฮอดแล้ว Udomxay ทุกคน ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว ฮอด Udomxay แล้ว
เดี๋ยวจะยืนรอให้รถไฟวิ่งไปก่อน แล้วก็ค่อยลงด้านล่างนะครับพี่น้อง อยากเห็นว่าเวลามันวิ่งมันจะเร็วขนาดไหนนะครับ จากสถานี Udomxay ก็ไปลงที่สถานีนาเตย จากนาเตยก็ไปลงที่สถานีบ่อเต็นชายแดนจีนนะครับ ใครจะเข้าไปประเทศจีนก็ต้องผ่าน ตม. ลาว ตม. จีน แล้วก็ไปขึ้นรถไฟฝั่งนู่นฝั่งจีน แล้วก็ไปประเทศจีนได้นะครับ ไปคุนหมิง ไปเที่ยวสิบสองพันนานั่นเองพี่น้อง ก็อยากมีเวลาไปเที่ยวบ้างนะครับ ถ้ามีงบอะ เอาดูเอาครับพี่น้อง รถกำลังเริ่มวิ่งออกจากสถานี Udomxay นะครับ สุขใดที่ประเสริฐ สุขใดที่ล้ำเลิศ จงเกิดแก่ท่านผู้ชมทุกๆ ท่านด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับผม สำหรับทุกๆ กำลังใจ ทุกๆ การติดตามจากพี่น้องไทยลาว และพี่น้องในต่างประเทศด้วยนะครับ และอันสุดท้ายขอฝากให้พี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ๊อบต่อไปด้วยนะครับผม สบายดี สวัสดีครับ